สวัสดีครับ สวัสดีรอบดึก ได้ยินเสียง ลุงทองก้อนไหมครับ คุณต้น ยินดีต้อนรับ ศิลปินเยอะมากเลยเนี่ยตอนนี้ ดูโปรไฟล์ที่ขึ้นมา มีทั้งซุปเปอร์สตาร์ มีทั้งดารา มีทั้งนักร้อง ปัดเข้ามาเจอ แล้วก็ปัดทิ้ง มีเรื่องราวเอามาโชว์ เอามาอวด หลานสาวก็ซื้อมาฝากจากมาเล กระเป๋าใส่ปืน ของผู้ชายนะ ไม่ใช่ของผู้หญิง มา มีใส่กระเป๋าตรงกระเป๋าตังใส่โทรศัพท์ได้ ใส่ ที่ชาร์จ ใส่ แบตเตอรี่ คุณฝอยทองเชิญยิ้ม โอ้โห คุณไม่หลับไม่นอนกัน ดีด ดีดไง เหรอ โอ้ มันมีหลายสี อันนี้เอาไว้ใส่ฟันทอง เวลาลุงทองก้อนมาไลฟ์สด แล้วยิ้ม แล้วก็เห็นฟันทองเนี่ยนะ แสดงว่าตอนนั้นกำลังพอมีพอกิน แต่ถ้าไลฟ์สดวันไหนแล้วไม่มีฟันทองนะ แสดงว่า ช่วงนั้นช็อต <laughs> เพิ่งลอก เพิ่งเลิกกองครับ อืม ดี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  มีงานมีการทำกันก็ไม่เครียดอะนะ ออกจากบ้านน่ะ ขอให้มีงานได้เงินเข้าบ้านนิดๆหน่อยๆก็ยังดี ดีกว่านอนเฉยๆใช่เปล่า นี่พูดถึงอาชีพชีวิตคนทำมาหากิน ชนชั้นกรรมชน ทรชน สาธุชน ปัญญาชน แล้วก็คนเมืองชน <laughs> ไปหาพ่อ เที่ยงคืนพระอาทิตย์ขึ้นแล้วเหรอครับ อืม ใช่ มึงคิดว่ามึงอยู่นอร์เวย์แล้วกัน ไอ้แชมป์ พระอาทิตย์บ้านพระบิดามึงจะหน้าตาดีขนาดนี้เหรอ พระอาทิตย์บ้านพระมารดามึงใส่แว่นนะ <laughs> แชมป์โอโต้ ออโต้ ออโต้ ผมก็จะมาพูดคุยกับ เอฟ ซี เพื่อนๆเก่าๆ เพราะว่าแบตเตอรี่มันจะหมดแล้วนะ ถ้าแบตหมดก็เดี๋ยวอาจจะกลับมาใหม่อีกเที่ยวหนึ่งเรื่องกระเป๋า ที่หลานสาวซื้อมาให้จากมาเล เขาซื้อมาหลายใบ แล้วมันเหมือนกัน ก็เลยถามเขาว่าถ้าลุงเอามาจำหน่ายแจกจ่ายใน ติ๊กต็อก เนี่ย จะเป็นไรไหมอีกสองใบ เหมือนกันเนี่ย ซื้อมาให้สามใบ คงจะไม่เปลี่ยนใช้หลายๆใบหรอก นี่ใบยังไม่แกะเลย นี่ลายหลุย แต่ทรงเดียวกัน ทรงเดียวกัน ใส่ปืนใส่ ของใช้ที่ปาฐะ รักผมนอนก่อนนะครับ หรือเป็นลานมันชัยนาทครับ โอ้ย ลานมันก็เหม็นนะดิ คนละมุก ตลกคณะไหนวะเนี่ย ไอ้แชมป์กูว่าตลกสี่ร้อยว่ะพวกมึงเนี่ย เล่นแบบเนี้ย ตลกสี่ร้อย เป็นตลกแค่ต้องมีสี่ร้อยนี่ลายนี่สวย ของผมนี่คือใช้ใบเดียวก็พอแล้ว นะ เดี๋ยวถ้าแบตหมด เดี๋ยวมาไลฟ์ใหม่ ประมาณสัก ตีหนึ่ง อีกครึ่งชั่วโมง นี่ ใส่ปืน ใส่ของติปาถะโทรศัพท์ ใส่โทรศัพท์ใส่ power bank ใส่กระเป๋าตังค์ นะ ใส่สิ่งของที่ มันจำเป็นที่เราอาจจะลืมได้ สำหรับลุงอ่ะลุงเป็นคนขี้ลืมไง ไปหาหมอจุฬามา หมอเช็คออกมาบอกว่าลุงทองก้อนเนี่ย สงสัยจะเป็นอัลไซเมอร์แล้วนะ ลุงก็ถามว่าอัลไซเมอร์มันคืออะไรวะ ก็บอกเริ่มจะหลงหลงลืมลืม แค่เริ่ม อ๋อยังไม่เป็นหนัก แล้วทำไงแล้วหมอให้ยามาสองชุด จ่ายตังค์เสร็จกลับมาบ้านจะกินยาดูไอ้เวร ลืมไว้ที่หมอ <laughs> ต้อง นี่ มีทุกซอกทุกมุม ซ่อนตังเมียก็ได้ มันมีหลายซอกหลายมุม แล้วมันสวยมันลายแบบ มันมีสามลายนะ แต่คนเราเนี่ย ใช้ใบเดียวก็พอแล้วใช้อะไรตั้งหลายใบใช่ไหม ก็เลยเอามาแบ่งแบ่งกัน ถ้าซื้อที่นู่นอ่ะน้องหลานบอกว่าสองร้อยสามสิบ แต่ซื้อที่นี่ ร้อยแปดสิบ ลายแบบหลุยเลย ไอ้สองอันเนี้ย ใครจะเอาบอกได้ แต่อันนี้ไม่ให้เพราะเอาไว้ใช้เอง สองอันนี้ของผู้ชายนะมันเป็นกระเป๋าใส่ ติปาถะ ภาชนะของผู้ชาย ต่อคำ แปดสิบไหม <laughs>